อยากเลี้ยงกบให้ไงบ่งคลิปนี้จบแล้วใหญ่แน่นอนสบายดีท่านผู้ชมืม้อนี้ข้าพเจ้าจะนำพาท่านผู้ชมมาหูจากวิธีการเลี้ยงกบสำหรับมือใหม่เมนเหมาะสมเลยเนาะก่อนเราจะมีวิธีการและกลักกาน็ดตามคำแนะนำของข้าพเจ้านี้กบใหญ่แน่น,นอนบอตายเนอะ ก่อนจะหับสมคลิปหรือว่ามีขั้นตอนขึ้นอะไรนั้นเนาะอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมกด subscribe เนาะกดติดตามในซ่อง YouTube ของข้าพเจ้าเนาะซึ่งเป็นช่องบรนนอกสบายและในนี้อยากให้เขาเข้าใจก่อนว่าการเลี้ยงกบเนาะโดยสเสียดแล้ว2เดือนหา3เดือนเขาสามารถได้ขายได้เนาะขึ้นกับเขาเกลือหัวอาหารเนะวันนี้เขาบอกให้ซักซาเสียเวลาเขาเข้าขั้นตอนตัวที่หึ ขั้นตอนตัวที่หนึ่งเขาเอ่ยว่าขั้นตอนในการกะเกี่ยมอ่างกะเกี่ยมอ่างนี้เขาถ้าเป็นบอ่อไม่หรือว่าอ่างไม่อ่างที่เขาก่อซีเมนต์ไว้เขาต้องได้มีการแซ่ต้นกล้วยเฮ็ดอ่างไม่แล้วเรียบร้อยแล้วเขากะเป่งน้ําใส่เนาะให้มันเต็มเต็มแล้วก็เอาต้นกล้วยมาซับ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 ,ซบ,ซบแท่ไว้เจ็ดมือเจ็ดมือเจ็ดคืนแล้วหลังจากนั้นเขาปล่อยน้ําทิมละเอาบุรดหรือว่า ถูถูถูแล้วก็ล้างอีกล้างถูถูถูล้างเฮ็ดสองรอบล้างสองรอบแล้วก็แช่น้ำไว้เราเอาน้ำส้มสายชูมาใส่มาหวดหรือว่าแช่น้ำส้มส,สายชูไว้อันนั้นเป็นขั้นตอนการเกี่ยมอ่างและขั้นตอนที่ตัวที่สองเมืเ่อเอาเกี่ยมอ่างแล้วเรียบร้อยแล้วตัวนี้เขาเลือกการซื้อกบเกี่ยมกบน้อยแนะนำเลยต้องให้ไปบึง ต้องเป็นกบที่ซ้ำนิ้วโปมือนี้ขึ้นไปถ้าวันใหญ่เท่าใดยิ่งมีโอกาสรอดสูงและในการซื้อกบนั้นยากให้ท่านผู้ชมต้องเอาซื้อกบน้ำเข่าแล้วต้องเอาหัวอาหารที่เขาเจ้าเกลือมาพร้อมเพื่อที่จะบัดเวลาเอาเอามาเอามาแล้วเอาซื้อหัวอาหารชนิดอื่นมาเกลือจะเฮ็ดให้กบตายได้และขั้นตอนที่สาม เมื่อเขาปล้อยกบลงไปในอ่างที่เขาเห็ดไม้นั้นอ่างที่เขาเห็ดไม่หรือว่าอ่างที่เขาจะย้ายกบมาเลี้ยงนั้น,นเขาต้องเวลาเอามาปุ๊บบเฟ้าทอกใส่เลยให้เอาน้ําอยู่ในอ่างนั้นที่เขาฆ่าซอกฆ่าเสื้ออย่างได้เรียบร้อยแล้วเขาก็เอามาทอกเข้าไปเถื่อเล็กๆน,น้อยๆเนาะให้มันสร้างความลึกงเคยให้มันสร้างความลึกงเคยแล้วเขาจงทอกลงไปและที่สัมพันธ์ในการ ที่เป็นกบน้อยนี้เฮาต้องปล่อยน้ําบให้ใส่น้ําหลายขั้นบ่มีน้ําเลยกับโบได้ต้องใส่น้ําให้มันวิตวิตวิตเครื่องโตมันแค่นบมีน้นําม,มันกับโสามารถกินอาหารได้เวลาว่านหัวอาหารลงไปมันจะหัวอาหารมันจะฟูกบอาศัยสวบกินขั้นตอนตัวที่สี่เฮาต้องมั่นเลี้ยนท่ายน้ํามือหนึ่งสองหสามครั้งครั้งที่หนึ่งกับตอนเช้าตอนตอน,ตอนเที่ยงแลวตอน แรงผมมีเวลาในการเปลี่ยนท่ายน้ำเนาะเอากะมือหนึ่งเฮ็ดสองครั้งก็ได้เซาแรงขั้นตอนตัวที่ห้าในการเกลือวิธีการเกลือเขาต้องกะเอาเบิ้งเนาะเบื้องตัวจริงว่ามันกินน้อยหลายสําไดถ้าว่ามันกินเ้าว่านเธอละน้อยทดสอบมือก่อนถ้าไล่ว่านบัดเดียวปุ๊บจากนั้นมันมันกินผมว่มันเกิดการเน่าน้ำเน่าน้ำเสียเลยอันที่หนึ่งมันก็สิ้นเปลืองหัวอาหารเน่า อันที่2มืนอกะเห็ดให้น้ําเนา่าน้ําเสียไว้และขั้นตอนตัวที่6ตัวที่6ก็คือทุกๆ2อาทิตย์เขาต้องมีการคัดแยกกบเนาะออกเขาต้องมี2อ่างหรือ3อ่างยกตัวอย่างคือกบน้อยเขาก็นแยกออกไปไว้บนหนึ่งกบใหญ่เขาแยกไว้บนหนึ่งเพื่อเลีล้ยงบอกให้มันกัดกันหรือว่าสวบกันกบนี้สําคัญถ้ามันสวบกันแล้วเป็นบ้านเป็นเพลแล้วมันจะเสี่ยงต่อการตาย มีเปอร์เซ็นต์การตายสูงจะนั้นต้องเอาใจใส่ตัวนี้เอาขั้นตอนตัวที่เจ็ดให้เอาใจใส่กค็คือน้ําคือน้ําสร้างน้ําบาดาลน้ําห้วยน้ําลินอย่างต่างๆนี่คือซิ่มีบัญหาแต่สําคัญคือน้ําปปาคือน้ปปาป่าเนี่มันมีพวกสารคลอรีนสารคลอรีนพวกนี้เขาต้องได้พักน้ําไว้ก่อนสาม,มาหาสี่เมือ่อแล้วเขาจะป่งเปลี่ยนท่ายน้ํากับปุบกปุบถ้าว่าเขาเปิดน้าปปาเเลยเ็ดให้กบตายได้ ภาวะเนาะน้ำมันมีความเป็นก๊ดตเป็นด่างหรือว่าเป็นออซิดบาเซอร์เนาะมันเฮาต้องมีการปรับค่าตัวน,นั้นเอามันมีด่างทับทิมเนาะเขาเอิญด่างทับทิมที่มันเป็นด่างสีชมพูเขาเอิญด่างทับทิมท่านผู้ชมเนาะมันก็เขียนภาษาไทยลนะด่างทับทิมผสมแล้วก็หวดอัตราส่วนผสมมันจะน้อย,ยน้อยเดียวไซสน้อยเดียวหรือว่าผู้ใดที่บุุู้้ผสมให้มันเป็นน้ำสีบัวจางๆนะ ออกซีบัวจังๆถ้าซีบัวเข้มๆเนาะมันจะความเข้มข้นของอาด่างนี่าหลาถ้าว่ากบมันให่ให่เขาเอาสอส่งเดือนขึ้นไปแล้วเขาก็ย้ายจากจากาบอ่อซีเมนมาเป็นบอ่อดินก็ได้ออกมาไว้อยู่บอ่อดินเพื่อให้มันสัมผัสกับดินหรือว่าผู้ใดที่บมีเนื้อที่แบบนั้นกะปะไว้อยู่ในอ่างซีเมนตเลยก็ได้บ่เป็นอย่างละกะเขากะ ใส่น้ำขึ้นมันหลายขึ้นแล้วก็เอา,อาปัตทุหรือว่าง่าเผาหรือว่าโฟมหรือว่าไม่ยังันไม้ไผ่อย่างกระโะุกระเปะอย่างให้มันเข้าไปอยู่หรือว่าให้มันซ้นให้มันไปงอยถ้าว่าเฮ็ดเจ็ดขั้นตอนเจ็ดวิธีตัวนี้เนาะให้มันได้แล้วโอกาสรอดสูงเพราะว่าข้าพเจ้าลองเองกับมือมาแล้วเอา ถ้าว่าท่านผู้ชมผู้ใดที่สนใจหรือว่าบุเข้าใจขั้นตอนตัวที่บุเอียดก็สามารถส,สอบถามแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นเนาะขอเขอ้าใจบาย,บาย